สิบ อันดับนักเตะโดนด่ามากที่สุดใน Twitter ตั้งแต่ สิบสาม สิงหาปี สองหนึ่ง จนถึง ยี่สิบสี่ มกราคมปี สองพันยี่สิบสอง นะจ๊ะ เอาละ สวัสดีจ้า อยู่กับลุงญาติคนเดิมเพิ่มเติมก็คือนี่คือรายการที่สุดแห่งฟุตบอลนะจ๊ะ โอ้โห นอกเหนือจากที่อยู่ในเอ่อเตะกันในสนามแล้วนะ เรายังมาที่สุดกับเรื่องอื่นกันด้วย ที่สุดกับเรื่องอื่นเรื่องอะไร วันนี้เรามาที่สุดกับ นักเตะที่โดนด่าใน Twitter เยอะที่สุด โอ้โห แต่ถ้าถามว่าโดนด่าเรื่องอะไรบ้าง ลุงอาจจะไม่ได้ไปตามตรงนี้นะ ยังไงก็ตามทุกคนเลย อยากรู้อะไรยังไง ตามไปดูกันได้ และอยากรู้ไหมว่าใครโดนด่ามั่ง เป็นคนที่เรารู้จักหรือเปล่า เออ ตรงนี้แหละ เออ ใช่คนที่เราคิดไหมนะ เอ๊ะ ใช่เปล่านะอะไรเงี้ย แต่ถ้ามุมฉันนะ อันนี้มุมฉันนะฉันยังไม่ได้เปิดดูนะ เรียกว่าเราดูไปพร้อมๆกันเลยนะ คนที่โดนด่า มากที่สุด ต้องเป็นคนที่ดังพอสมควรนะ เออ ต้องอยู่ข้างหน้า ถ้าไม่อยู่ข้างหน้าไม่มีคนด่านะ คนเรา มันเรื่องปกตินะ โอเค เอาเรามาดูอันดับที่สิบก่อนเลย มา อันดับที่สิบ ดาวิด เด เค อาร์ โอ้ย เด เค อาร์ ว่ะทุกคน เดี๋ยวดูก่อนนะ เอา เด เค อาร์ เด เค อาร์ นี่เป็นนักฟุตบอลชาวสเปนนะ ตอนนี้ทุก ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยเล่นอยู่ให้กับผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แล้วก็ฟุตบอลทีมชาติสเปนนะ โอ้โห เกิดวันที่เจ็ดพฤศจิกายน สองห้าสามสาม อายุสามสองปี อุ้ย อ่อนกว่าลุงอีก มันก็ต้องอ่อนกว่าลุงว่าคริสเตียโนโรนัลโดยังอ่อนกว่าลุงเลย <laughs> เออ งงเลย ไม่แปลก สูง สูงเกือบสองเมตรนะ สูงเยอะนะ เงินเดือน เงินเดือนหนึ่ง สิบเก้าจุดห้าล้าน พี บี จี ไม่แน่ใจว่าเป็นหน่วยอะไรนะ ก็ว่ากันไปแล้วกันนะ โอ้โห เพราะอย่างที่บอกนะ ปัจจุบันอยู่สโมสรฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เป็นผู้รักษาประตู แล้วก็เป็นนักฟุตบอลทีมชาติสเปนด้วย เป็นผู้รักษาประตูเหมือนกันนะ อืม น้ำหนักแปดสิบสองนะ สัญชาติสเปน รางวัลที่เขาได้ก็จะมี เอ่อ ฟีฟ่าเวิลด์ต่างๆนานาอะไรเงี้ย ถือว่าเยอะนะ ถือว่าเยอะนะ เออ แต่ว่าเขาโดนด่าเรื่องอะไร แม่นี่ลุงเปิดดูอยู่นะ นั้นเปิดดูอยู่นะ แต่ว่าไม่รู้สิว่าเขาโดนด่าเรื่องอะไรนะ อันดับที่เก้า ปอป็อกบา เอ้า ปอป็อกบาโดนด่าไป หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก ครั้ง เอามาดูสิใคร ไหนอ้าว ปอป็อกบานะจ๊ะ ปอลาบิมป็อกบา เป็นชาว เอ่อ ฝรั่งเศสนะจ๊ะ สัญชาติกินีก็ฝรั่งเศส โอ้โห สองชาติเลย เป็นนักฟุตบอลชาวฝรั่งเศส ปัจจุบันเล่นอยู่ในตำแหน่งกองกลางให้ยูเวนตุส และทีมชาติฝรั่งเศสด้วย เกิด สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อย สามสิบหก อายุ ยี่สิบเก้า ปีจ้า ปัจจุบันก็เล่นอยู่สโมสรทีมชาติยูเวนตุสนั่นแหละแต่หมายเลขสิบคือกองกลาง แล้วก็เล่นให้กับฟุตบอลทีมชาติฝรั่งเศส หมายเลขหกเป็นกองกลางเหมือนกัน เงินเดือน สิบห้าจุดศูนย์แปด ล้าน พี บี จี นะจ๊ะ อืม มีพี่น้องด้วย ความสูงก็ หนึ่ง หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง เมตร ก็เรียกว่าเกือบสองเมตรเหมือนกันนะ ไม่น้อยนะ ไม่น้อยนะ เออ ถือว่าเยอะนะ ก็เดี๋ยวดูนิดนึงนะว่าศึกในครั้งนี้ของเขาเป็นยังไง ศึกในครั้งนี้ เออ เออใช้คำว่าเออกันนะ เออ เห็นเขาบอกว่าตอนเมื่อตอน เอ่อ อะไรนะ ฟุตบอลโลกเขาก็ เจ็บนี่ใช่ปะ ไม่ไม่แปลกนะ ที่จะคนเริ่มด่าเขาเยอะ โอเค โอเค เข้าใจได้ ไม่พูดถึงแล้ว เข้าใจได้แล้วปอปาเข้าใจแล้ว มึงมีความเจ็บบ่อยๆนะ อันดับที่แปด แจ็คกรีลิชนะจ๊ะ โดนด่าไป หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบแปด ครั้งนะจ๊ะ อ่ะ เรามาดูที่แจ็คกรีลิชมันยังไงกัน เออ มันยังไงกัน เป็นนักเออ มาดูสิทำไมเขาถึงโดนด่าได้ขนาดนี้ อ่ะ มาเริ่มเลย เอ้ย อันนี้สูงไม่มาก โอเค สูง อุ้ย สูงน้อยกว่าลุงลุงพอพอกับลุงแล้วกัน แจ็คกรีลิชนะจ๊ะ เขาบอกเป็นนักฟุตบอลชาวอังกฤษเชื้อสายไอร์แลนด์ปัจจุบันเล่นได้ในตำแหน่งปีกและกองกลางตัวรุกให้แก่แมนเชสเตอร์ซิตี้และทีมชาติอังกฤษ อ่า โอเค เกิดวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบแปด อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี อายุยังน้อยอยู่นะ อายุน้อยมากๆเลยนะ ความสูง หนึ่งจุดห้าเจ็ด นะ ไม่ได้สูงมากบอกแล้ว สูงพอๆกับลุงอ่ะ อืม วันที่เข้าร่วมก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สโมสรฟุตบอลแมนเชสเตอร์ซิตี้ น้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด กิโล เฮ้ย น้ำหนักเยอะเนาะ เออ คนพวกนี้เขาปล่อยน้ำหนักเยอะกันขนาดนี้วะ ก็ไม่รู้สิ หรือเขาสูง <laughs> เออ แต่ลุงน้อยนะ น้ำหนักเขาน้อยกว่าเขานะ สูงพอๆกันแต่น้ำหนักน้อยกว่าเขานะ เออ น่าสนใจนะ เออ นี่น่าสนใจนะ ก็อย่างที่บอกครับ เป็นคนชาวอังกฤษแล้วก็ไอร์แลนด์นะครับ โอเค เข้าใจได้ แต่ว่าไม่รู้ไง จริงลุงพยายามอยากรู้มากเลยว่า เอ้ย แต่ละคนมีปัญหาอะไรยังไง เอ๊ะ มาดูกันนะ เออ ในคำพูดถึงเควิน เขาเปิดเผยว่าเขาเป็นแฟนตัวยงของเควินเดอะบอย ในการให้สัมภาษณ์เมื่อเดือนมีนา สองพันยี่สิบเอ็ด เขากล่าวว่าเดอะบอย คือนักเตะคนโปรดของผม เขาน่าจะเป็นนักฟุตบอลที่สมบูรณ์ที่สุดในพรีเมียร์ลีก อันดับโดดเด่นจากปัจจุบันลงเล่นไปแล้ว เก้าสิบหก นัดในพรีเมียร์ลีกได้ สิบห้า ประตู ทำแอสซิสต์ไป สิบหก ประตู เขาไม่บอกนะ เออ เขาไม่บอกนะว่าไอเนี้ยมันมีปัญหาอะไรก็ไม่รู้เลย อ่ะ ช่างมัน อันดับที่เจ็ด อันดับที่เจ็ดก็คือเจสซี่ลินการ์ดนะจ๊ะ อ่า เจสซี่ลินการ์ดนี่โดนด่าโดนด่าไป หนึ่งพันหกร้อยห้า ครั้ง นะ ส่วนในส่วนของเจสซี่ลินการ์ดเนี่ยก็จะเป็นนักฟุตบอลชาวอังกฤษเหมือนกัน ปัจจุบันเล่นอยู่ในตำแหน่งกองกลางตัวรุกหรือตำแหน่งปีกให้แก่นอตติงแฮมฟอเรสต์และทีมชาติอังกฤษ ลินการ์ดลงเล่นแข่งชุดใหญ่ครั้งแรกและขณะถูกยืมตัวให้กับเลสเตอร์ซิตี้ในปี ไหนก็ไม่รู้อะปีสักปีหนึ่งนะ เดี๋ยววันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะจ๊ะ อ่า อย่างที่บอกปัจจุบันเล่นกับ นอตติงแฮมฟอเรสต์ แล้วก็ทีมชาติอังกฤษกองกลางส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า น้ำหนัก หกสิบห้า เออ น้ำหนักพอๆกันคนนี้ ถือว่าพอๆกัน อันนี้ถูก สำหรับลุงนี่คือโอเค พอๆกับคนนี้เลย เออ ทรงทรงลุงกับคนนี้น่าจะไม่ต่างกัน นี่ น่าสนใจ น่าสนใจนะ สถิติก็ โอเคอ่ะ เออ หมดแล้วมั้ง หมดแล้วมั้ง อ่ะ <laughs> เออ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 โอเค เจสซี่ลินการ์ดก็โดนไปแล้ว ต่อมาเป็นอันดับที่หก เฟรส ใช่ไหม มาจากภาษาอังกฤษนะจ๊ะเอ่อเฟอร์ดาริโก โรดิกี ดีโพลา ซันโต หรือรู้จักในนามเฟส โอเค เป็นนักฟุตบอลทีม ชาวบราซิล อยู่ในตำแหน่งกองกลางให้กับสโมสรในพรีเมียร์ลีกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและทีมชาติบราซิล โอ้โห โอเค ไม่แปลกเลยทำไมกูพูดไม่ถูก เกิดวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก อายุ ยี่สิบเก้า ปี อืม โอเค ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า อันนี้ไม่สูงมาก มีเมียแล้ว <laughs> น้ำหนัก หกสิบสอง สัญชาติบราซิล โอเค สวยๆ คนนี้ก็ถือว่ามีอะไรที่ค่อนข้างจะสวยๆ แต่ว่าเราไม่เห็นจริงว่าเขาโดนด่าเรื่องอะไร นะ เขาเป็นมิดฟิลด์ขวัญใจแฟนบอลด้วยนะ อันดับที่ห้าที่โดนด่า แฮร์รี่เคน สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ครั้ง เอาแฮ แฮร์รี่เคนนะเข้าเป็นใครนะ มาดูกัน แฮร์รี่เคนนะจ๊ะ เป็นนักฟุตบอลชาวอังกฤษปัจจุบันเล่นในตำแหน่งกองหน้าให้กับสโมสรฟุตบอลนอตติงท็อตแนมท็อตแนมฮอสเปอร์นะจ๊ะ ในพรีเมียร์ลีกเนี่ย และเป็นกัปตันทีมชาติอังกฤษ เคนได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในกองหน้าที่มีฝีเท้ายอดเยี่ยมที่สุดในปัจจุบัน เขามี เอ่อ คนนี้เราเคยพูดถึงไปแล้วนะ เขามีจุด เอ่อ เด่นในทักษะในการทำประตูที่เฉียบคมและการเคลื่อนไหวที่ชาญฉลาดจ้ะ อืม เกิด ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก อายุ ยี่สิบเก้า ปี โอเค ก็ประมาณนี้คนนี้ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเขามีดราม่าอะไรบ้าง สุดๆ เออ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  ตำหน้า ฉันว่าให้เดานะ ดราม่าเรื่องการย้ายทีมเนี่ย น่าจะเป็นอันดับหนึ่งเลยนะ อันนี้เชื่อว่าเป็นอย่างนั้นแน่ๆเลย อันดับหนึ่งน่าจะเป็นเรื่องการย้ายทีม มอง มองไม่ออกเป็นเรื่องอื่นเลย เป็นเรื่องนี้แหละ เนาะ ไม่น่าจะใช่เรื่องอื่นหรอกเนาะ ว่าไหมอ่ะ ฉันเชื่อว่าทุกคนก็คิดคล้ายๆฉันนะ อืม อันดับสี่ บรูโน่ เฟดัน บรูโน่ เฟดัน เอ่อ โดนด่าไป สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ครั้ง อ่ะ ดูสิ บรูโน่ เฟดันเนส เออ ฉันก็ว่าบรูโน่ เฟดันเนส ทำไมมึงเขียนชื่อไม่เต็ม <laughs> มั่ง นะ บรูโน่ เฟดันเนส นะจ๊ะ ที่รู้จักในหมู่ชาวบอลไทยว่า บรูโน่ เฟอร์นันเนส เป็นนักฟุตบอลชาวโปรตุเกส ปัจจุบันเล่นอยู่ในกองกลางให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและทีมชาติโปรตุเกส เขาใช้เวลาส่วนใหญ่ในการเล่นฟุตบอลอาชีพอยู่กับ กัลโช่ซีเรียอาที่ประเทศอิตาลี โดยลงเล่น โอ้ย เยอะนะ ลงเล่น หนึ่งร้อยสิบเก้า นัดเลยทีเดียว อายุ ยี่สิบแปด ปีนะจ๊ะ ปัจจุบันเล่นอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แล้วก็ฟุตบอลทีมชาติโปรตุเกส สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า น้ำหนัก หกสิบเก้า โปรตุเกสจ้า โอเค สวยๆ คนนี้ก็ดูโปรไฟล์ดี แต่ว่าทำไมเหมือนโดนด่าเยอะอยู่นะ มาต่อไปจ้าอันดับที่สาม มาคัส เรสฟอร์ด เอ่อ เป็นนักฟุตบอลชาวอังกฤษ ปัจจุบันเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ เอ้ย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ขออภัยจ้ะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ในตำแหน่งกองหน้า อายุ ยี่สิบห้า ปียังเด็กอยู่เลย ก็น่าจะมีความเก่งพอสมควรนะจ๊ะ เห็นบอกว่าเรดฟอร์ดเนี่ยลงเป็นยิงนะจ๊ะ เปิดซิงแล้วด้วย เออ บุกโอ้โหบุกขยี้เออแมนยูบุกขยี้ฟอเรสต์ไปแล้วอ๋อเมื่อคืนนี้แน่เลยใช่ป่ะเมื่อคืนนี้ห้าห้าประตูเลยเหรอโอ้โหไม่น้อยเลยนะเนี่ย นอตติงแฮมฟอเรสต์แมนยูแมนยูสามศูนย์เนาะสาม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 ศูนย์ไม่ถึงห้าโทษโทษโทษอ่านผิด เยอะนะฮะสามศูนย์ก็ถือว่าสวยมากเลยปรบมือบอกแล้วว่ามันเข้ามาแมนยูเข้ามาแล้วก็สุดท้ายก็ได้จริงๆด้วยเออ ไม่แปลกใจหรอกไม่แปลกใจเลยมาอันดับที่สองคนนี้เราเคยพูดถึงแล้ว แฮร์รี่แม็กควายนี่โดนพูดถึงโดนด่าใน Twitter ไปแล้ว แปดพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ครั้งเลยทีเดียว ก็เจคอบแฮร์รี่แม็กควายเป็นนักฟุตบอลชาวอังกฤษปัจจุบันเล่นในตำแหน่งกองหลังให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและทีมชาติอังกฤษนะจ๊ะสองคนนี้ไอคนนี้คนนี้คนนี้เล่นสองจุดนี้โอเคอายุยี่สิบเก้าปีจากสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่นะจ๊ะถือว่าสวยๆเลยแต่ว่าเขาน้ำหนักเยอะนะน้ำหนักถึง เก้าสิบกิโลเลยทีเดียวไม่น้อยเลย ค่าตัวนี่เขาค่อนข้างจะ สูงนะค่อนข้างอู้ค่าตัวคนนี้สูงเลยสูงหนักมาก ไม่น่าเชื่อเขาบอกว่าแฮร์รี่แม็กควายเนี่ยไม่สนเสียงวิจารณ์นะฟอร์มแย่แต่ติดทีมชาติอ้าวทุกคนบอกงงเลย <laughs> เขาบอกงงเลย เออ เอาละมาถึงอันดับหนึ่งดีกว่านะคนนี้ไม่พูดถึงผมไม่ได้ฉันเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักแต่ว่าคนนี้เขาโดนด่าเยอะสุดเลย คนนี้อันดับหนึ่งจากคริสเตียโนโรนัลโดโดนด่าไป หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบ ครั้งจ้ะ <laughs> คริสเตียโนโรนัลโดนักฟุตบอลชาวโปรตุเกสที่เล่นในตำแหน่งกองหน้าให้กับ สโมสรในซาอุดิ โปรเฟสชั่น โปรเฟชชั่นอลลีกเออและเป็นกัปตันทีมโปรตุเกสได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมที่สุดตลอดกาลเขาได้รับรางวัลเยอะมากๆเลยจ้าได้รองเท้าทองคำของยุโรปด้วยนะคนนี้ไม่แปลกใจนะทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วอายุสามสิบเจ็ดปีอ่า ยังยังเด็กกว่าลุงนิดหน่อย <laughs> เอาละ ก็ทีมปัจจุบันนะทีมชาติโปรตุเกสแล้วก็สโมสรอันนาซิยัต นะจ๊ะตรงนี้สองอันเงินเดือนนี่หกสิบสองล้านนะจ๊ะโอ้โหอยากได้เงินเดือนขนาดนี้จังวะกูจะมีความสุขขนาดไหนนะแต่ไม่ได้หรอกแต่เขาก็ทำงานเล่นแล้วก็จริงจังกับงานคนพวกเนี้ย ต้องจริงจังนะไม่งั้นอยู่ไม่ได้อ่ะนี่ก็คือสิบอันดับคนที่โดนด่าใน Twitter มากที่สุดนะจ๊ะเอาล่ะทุกคนเอออยากรู้อะไรอีกยังไงคอมเมนต์มาแล้วเดี๋ยวลุงจะพูดให้ฟังวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม วันนี้ไปก่อนสวัสดีจ้า